ฮัลโหลสบายดีสบายดีพม่พี่น้องสบายดีเอฟซีพี่น้องสาาลาเฮาและกับเอฟซีพี่น้องสาาฟังไทยคือเก่าเลยจ้าวันนี้เฮากำมาอยู่กับสองสลาคือเก่าพี่น้องวันนี้สลากะสีผ้าพี่น้องมาเซียหยามันต้นคือเก่าเนาะมาเซียหย่าวันนี้ก็เป็นมือที่ซีเราเลี้ยพี่น้องนี่มาเซียหยามันต้นนี่ทางล่างกะสีเป็นมันต้นของเฮาเนาะถวะเฮาเซียหย่าแล้วมันต้นเฮากะสี เงยหนาขึ้นมาหน่อยหนึ่งเนาะวันนี้ก็สิพาพี่น้องมารีวิวคือเกา่าอันนี้ก็คือสว่วนหย้าเอวยบาแอนสว่วนมันต้นของเขาเนาะเบื้องนี้ก็ยังทันไดเซียหญ้ากะหญ้าก็สิฮกแบบนี้เลยพี่น้องนี่อันนี้คือหย่าที่เขามาเซียเนาะเบื้องนี้เขาเซียแล้วเลยพี่น้องมันต้นก็สชีงามแบบนี้เลยเนาะมันต้นเ่ากาง,งามเติบเด้พี่น้องภายที่วางเลยบ่มีเบียกย่าก็มาซอยเขาเซียหญ้าเดยเด้อนี่หย้ายังหกกลายเติบอยู่ มาซอยเขาเสียญาในพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศยาเศร้าเลยเนาะพี่น้องสพาพพี่น้องมาเซียญาคือเกาอากาศกระสีฮอนเอาแบบนี้เลยหนาตากับสีแดงสีดำหน่อยหนึ่งว่าสั่นมาพี่น้องเดี๋ยวน้ังลากสีมารีวิวการเสียญามันตุนของเฮาคือเกานอกพี่น้องไปกันเลยมาเสียญาน้ากันบัดนี้สิพาใส่หมวกใส่ยางก่อนนี่อันนี้คือมันตุนของเฮาหลังจากเสียญาแล้วมันตุนกระสีงามประมาณนี้เนาะ คันมันตุนได้เสียยาแล้วก็มันก็สิงามแบบนี้ละพี่นอ้องมันก็สิเห็นกกมันตุนแนทางหนัดก็มาเสียยาคือการพี่นอ้องนี่มันต้นของเขาเนาะหลังจากเขาเสียยาแล้วก็งามเติบนะพี่นอ้องอันนี้น้องลาเสียมาอง,งเงินหลยทุกคนนี่คือยาอันนี้คือมันต้นของเขา หย่าในโคตรลายเลยนี่คือมันตนหยห่าพี่นอ้องหย่าเต็มคาราเบลโอ้โหทุกคนกลัวสีแล้วเนาะยังโดนขนาดได้กลัวสีแล้วนี่พูเดี๋ยวฝนก็ยังมีแต่หย่าเต็มเลยทางนี้ข้าวเซียเนี่ยหย่าแหลวกามันก็สีงามแบบนี้เลยเนาะนี่แต่ว่าตอนนี้นี่พี่น้องเบิ่งทางหนกักแบบที่เป็นลมแห้งแล้วหย่าเต็มหลี เไส่แหละใครแล้วที่ว่าอยากเป็นลูกเคยอีแม่ข่อยหันอ่ะอยู่ไสมาละแม่มาซอยน้องหลาเสียญ,ญานี่มาตอนสว่างเสียหญ,ญาเด้อจะน้อยเสียญ,ญาแล้วนี่ บวคักปันได่าสัน่นไพทที่วายากเป็นเคยลาวนี่มาเด้อมาซอยเสียหนาหนึ่งเด้อสาวลาวบาไหวเลยนะทุกคนมันเหนื่อยนะรู้หนะเต็มหูเต็มตาหนาเต็มคาราเบลเลยมีแต่หนะบ่มเงินมาซั่น เซีย่ญญาไพทีว่าอยากเป็นเคยลาหรอกฝาวมาเด้อฝอามาสอยเซียญ่ามา,อมา,อเ,า,มาเอฟนำน,ำน้องหลาก็ได้เนาะเดวน้องหลาทิศอนวิธีเซียญา่าวิธีหุดเข้าวอย่างนะบันมาเป็นเคยลาจัง่าจากเห็ดเนาะเรียวว่าวจากเห็ด มาเอบน้ำน้องหละก่อนก็นได้มาซ้อมที่้อยว่ามาเป็นเคยเคยแล้วบรบจักเห็ดได้มาความน้องหละใจดีนี่ซีซอนให้นซอนให้ฟรีบบมี่าทมเนียมบ่มี่าสอนเนาะมีแต่ที่ซอนฟรีเลยลงตัวจริงเลยนะ น,นี้และพี่น้องการดำเนินชีวิตของสาวไหายสาวสวนวันๆกะมีแต่มาเสียหนยกเลยอันนี้ในชีวิตตัวจริงของน้องละเลยบอเมเอนคอนเทนต์ใอง,องทางนั้นเลย <c oughs> เป็นชีวิตการดำเนินชีวิตของน้องละเองเลยการดำเนินชีวิตแบบวันๆของนะแบบว่าบอเมเอน,นคอนเทนต์มันมีคอนเทนต์เลยท้ายทางหมดคือชีวิตตัวจริง ใช่ละครจิตนลังหมาก็แบนนนบน,นี้ล่ะพี่น้องเมื่อทุกมือนาเรือนคำทุกมือวีธีดังไฟของรองรา่านี่อันนี้คือแบบอยู่แบบธรรมศาสตร์มากอยู่กับธรรมศาสตร์นี่เขาเฮ็ดกินผักตอนเพลนล่ะพี่นอ้อง มาเฮ็ดกินจ้าน้องหลาต้มอ,อันนั้นส่วปลาดุกพี่น้องต้มส่วปลาดุกใส่ผักใส่ห้าววสานนี่อันนี้คือบอนดังไฟขนงหลาอันนี้เฮ็ดเองเสาวนี่แหละสภาพทุกคนอยู่ป่าอยู่ดงกับแบบนี้เนาะนี่เฮ็ดกินสใส่ยอดบักอึเออบอ์แมนดอกบักอึลงไปนำพี่น้องนี่ ฟดไปด้น้ำก็ได้ฟดหลัวจ้าคิดว่าบบฟดมันก็เริ่มฟดและมาหิ็ตกินอันนี้นี่ <_ C 2> หิ็ดกินเพรนเนาะมาแม่นเพนอะไหลนึ่งโมงอันนี้นนาจะแรงแหละมาพี่น้องกิน,นขาา้าวนี่ข้าวขอาเหา้ตาลาบี้ยอเอ้ยตวนแกงปลาตาอื่น,นย์มอไปซะแกงปลาพี่น้องมาเด้อยกินข้าวพี่น้องกินข้าวน,น,น้ำกันเลยค่ะแล้วกินเอยมันนีกแบบนี้เลย Xe mm. nhạc cao อยาหกขนาดเลยหกแถ้ฮกว,า,กกวา,า,าี่น้องคุณยาความันยาวกระพักมันตุนข้องเทา ฝนสิตกแล้วค่ำแล้วจ้าตอนนี้ก็เป็นเวลาหาโมงค่ากับสิพาพี่น้องเมือเฮือนเมืองซานคือเกา่านี่เฮาเสียหญามาแต่ผลเลยตอนนี้เขาก็มายืนยูที่ให้เขาผักเอื่อยของเขาสิพาพี่น้องเมือบรรยากาศก็คือฝนสิตกเนาะบรรยากาศดันแรงป้าทีถโถฝ่ามืดคืมแหง้ง ทางเขาสิเมือก็สิประมาณน,นี้เลยเนาะน้องมาบึงมักอึคองเพ่น้นองละเห็นมือนั่นมันสิเป็นมากเลยมันเป็นมากเลยนะแต่เป็นมาก,กทำญ่นี่เลยมักอึกาลังสิเป็นมากกลาลังเป็นมากเนาะแต่ว่ายังไม่ทันไ่เถือะร้ายได้นน่เด็มาสม้มไ้นี่มาส้มอีกคือเกาพี่น้องจา๋าสม้มไฮคือเกา่าพุนทางพุนกำลังเสียหยา เฮาก็ย่างเมื่อแล้วเนาะมันค่ําเขะเอานอนให้เฮาบ่ได้นอนให้เฮาก็เมื่อสิจ๊ะทุนบ่เห็นเนาะซูมเท่าใดกบ่เห็นอยากอาบน้แห้งโพดเจนเลยคักขนาดเป็นไห้ของเขามาจอบเบิ่งกระนึมคือเกา่าแล้วก็โอ้ยมาจอบเบิ่งงัวคือเก่าพี่น้องแต่ละมือ มาเองคู่มือเลยน,นี่ก็มาอีกเลยอันนี้ก็มาก้อนเท่าอีกเมื่อวานนี่หันมาพร้อมกันมาวันนี้นี่มาพร้อมกันเอ้ยมาก้อนเห่าอีกแั่นี้พวกเพิ่นไก่สีหอดะนึ่มเลยพอแห้งยางเมื่อหอดผุนเลยมื่อนอี้ก็เสิเมื่อผลนเลยเนาะพายพี่น้องรีวิวกรนนึ่มอีกจากมึออวสัตวเอออันนี้ก็คือเป็นโบนที่เขาจกคำเนาะ ร้ายขนาดได้ขอจกคางขกมากแต่รวมเลยจนหดถึงเนาะ,ะมีเอฟซีทำม,มาว่าดินที่เฮ็ดนี่เป็นดินจับจองเบอร์รูอว่ามีใบที่ดินมันก็เป็นเพียงดินจับจองเนาะเพราะว่าฮาบ่สาสมารถออกใบที่ดินไดเพราะว่ามันขึ้นกับรัดเนาะคารรัดบ่ห้ออกก็คือออกบ่ไดมีแต่ว่าเฮาสมารถมาเฮ็ดซื่อเมื่อได้ที่รัดสิเฮ็ดอนนั้น สีเห็ดจกบกขอกบกคากะส่งขืนในข้าวแล้วก็ข้าวกะสีชดเซยค่าแหตงงานที่หาทางหาอยังสื่อนอนพีน่น้องแต่ว่าเหาบวสามารถว่าสีเห็ดไปกะดินได้เพราะว่ามันเป็นดินของรัดนะรัดกะคือแบบจักหน่อยกะสีหายคนจีนคนเวียดมากส่วนรับประทานคือเก่ามาจากคจาจกอยังอีกคือเกาป้าทางนี้ก็คือเซยเบอ กาน,นิ่มแล้วนี่แบะนี่เป็นคอกแบะคอกงัวเขาเขาออก็สิาพาทุกคนเมื่อลานทรายกำลังออกรถนี่เป็นตูบข้าเจ้าเนาะที่เขาอาศัยอยู่เป็นตูบเขาดีๆดีเอวมาลองเป็นตูบข้งเขาเราสิเม,มืองานใน เราอยู่อยู่ลายคนมากไปเมื่อรีวิวตู้ไห่เบิงทางหลังจะเป็นขอบเปะขอบง,งัวาถจ้เตูมนุ่นนั่นเองบ่มบิ๊ก